มาถึงในฝั่งของตัว part กลยุทธ์การลงทุนนะครับเมื่อวันก่อนเราไปอินเดียเมื่อวานเราไปแคนาดาวันนี้ขอมาที่ยุโรปบ้างนะครับ แล้วก็จีนนะครับก็ต้องบอกว่ากลายเป็นอีกหนึ่งทวีป นะครับอีกหนึ่งกลุ่มประเทศนะครับยูโรนะครับที่เมื่อวานที่ผ่านมาทางคริสตินลากาด ผู้ว่า ECB ได้ตัดสินใจในการลดอัตราดอกเบี้ย นะครับของ Deposit Facility ลง 25 basis point เหลือ 3.75 แล้วก็ตัว Main Refinance ลง 25 basis point 4.25% ก็ต้องถือว่าลงต่อกันมาจากแคนาดาเลยนะครับแต่ถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดเนี่ยต้องบอกว่า เหตุผลและบริบทเนี่ยแตกต่างกันไปจากแคนาดา นะครับอย่างแคนาดาเนี่ยก็เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่าเรื่องของเงินเฟ้อเริ่มต่ำกว่ากรอบเป้าหมายแล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปแตะ 2% ต้นๆในช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้า เศรษฐกิจ GDP ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับแต่ถ้าเราลงมาดูในฝั่งของ ECB เนี่ยเหมือนกับเหตุผลยังไม่ค่อยได้ strong พอเหมือนแคนาดาแล้วในฝั่งของ Fed ในฝั่งของตัว future ของทางแคนาดาเนี่ยเขาวางไว้ที่ 100 basis point ในช่วงปลายปีนี้ ส่วน ECB เนี่ยเฟดแบบต่อให้เมื่อวานเนี้ยโทษออกมาปุ๊บเนี่ยเหมือนตลาดก็ยังไม่เชื่อว่าจะแบบ dovish เหมือนแคนาดา ก็ยังคาดไว้ว่าแบบ2ครั้งบวกลบแบบนี้อยู่ยังไม่ได้ขนาดแบบ100 basis point เลยทีเดียวนะเพราะว่าโทนการแถลงรวมถึงการปรับประมาณการขึ้นเนี่ยเหมือนมันยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ นั่นก็คือเรื่องแรกนะครับมีการปรับเป้าเงินเฟ้อในปีนี้ขึ้น20 basis point จาก 2.3 ไปเป็น 2.5 แล้วปีหน้าเนี่ยคาดการเดิมว่าจะลงไปสู่กรอบเป้าหมายที่ 2% กับปรับขึ้นมาเป็น 2.2% นะครับก็เลยส่งผลให้หลายๆคนก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่อาจจะไม่ได้เห็นเป็นแบบขาลงตลอดกาลอาจจะแบบลงแล้ว wait and see ซึ่งคำถามนี้ถูกยกกลับไปที่คริสตินลากาดและคริสตินลากาดก็ตอบแบบนั้นเลยว่าไม่ได้หมายความว่าปรับลงครั้งแรกในรอบนี้แล้วจะต่อไปนี้จะลงตลอดทางไม่ใช่เพราะจะกลายเป็น data dependent ในการดูแต่ละทางซึ่ง data dependent ในรอบนี้ของแต่ละทวีปแตกต่างกันไปของยุโรปเนี่ยตอนนี้ที่เจอกับแรงกดดันเลยเนี่ยคือเจอกับปัจจัยการเมืองของบางประเทศในกลุ่มนั้นๆแหละที่มีความจำเป็นมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ wage pressure ของเขาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาจากเดือนปลายปีที่ผ่านมามาเป็นปลายปีนี้เนี่ยปรับตัวจาก 4.5 ขึ้นมาเป็น 4.7% แล้วก็กดให้เงินเฟ้อกดไม่ลงในระยะสั้นๆด้วยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ยุโรปมีความกังวลเลยคือคณะกรรมการหลักของเขาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับฝั่งซ้ายเป็นฝั่ง dovish ฝั่งตรงกลางเป็น neutral ฝั่งขวาฝั่ง hawkish เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าก็ยังมี stance หรือว่าจุดยืนอยู่ในฝั่ง hawkish เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็เลยแอบตีความแบบงงๆนิดนึงว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะลงของดอกเบี้ยไปขนาดไหนและประมาณไหนนะครับซึ่งก็เลยเปิดชาร์ตอันนี้ให้ดูก็คือเป็น ECB rate path divergence นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าตลาดก็ยังไม่ได้เชื่อว่าจะมีการสามารถลดอัตราดอกเบี้ยได้แบบฟันธงขนาดนั้นนะครับอย่างสีเขียวซ้ายมือสุดเลยเนี่ยคือ 3.75 ก็คือเป็น rate ที่มันลดลงมาเมื่อวานนี้แล้วนะครับในฝั่งของตัว deposit facility นะครับแต่จะเห็นได้เลยว่าในช่วงของเนี่ยกันยานะครับก็ยังอยู่แบบปริ่มๆคือเหมือนกับยังไม่น่าเชื่อว่าจะลดอะนะครับแล้วก็อาจจะไปลดอีกทีนึงในช่วงประมาณแบบโทษทีไม่ใช่กันยาในช่วงของ2เดือนข้างหน้านี้ก็อาจจะยังไม่ได้ลดนะครับแล้วไปดูอีกทีนึงในช่วงของเดือนกันยาแต่ก็จะเห็นได้เลยว่าเสียงมันก็ยังแตกอยู่อันนี้คือเป็นเหมือนแบบคือเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าถ้าเฟดเนี่ยเรียกว่า Fed Fund Rate Fed Fund Future แล้วก็ rate ของ BOC อันนี้เป็นของ ECB ก็จะเห็นได้เลยว่ามันแบบมันยังดู mix อยู่แล้วมันยังดูแบบภาพแบบยังไม่ได้สามารถฟันธงใดๆได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยปรับตอบคำถามให้เห็นภาพว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งเลยอ่ะมันคือเป็นความไม่ชัดเจนของธนาคารกลางหลายๆประเทศแล้วถูกไหมครับ ถ้าใครจำได้นะครับมันจะเป็นความไม่ชัดเจนของธนาคารหลายๆประเทศนะครับซึ่งชาร์ตนี้มันกำลังจะบ่งบอกอะไรนะครับชาร์ตนี้มันกำลังจะบ่งบอกว่าถ้าหลายๆธนาคารตอนนี้มันไม่มีความชัดเจนนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าพอเวลามันไม่มีความชัดเจนมันจะตามมาด้วยอะไรมันจะตามมาด้วยทองคำครับผมจำไม่ได้ว่าผมหาชาร์ตไม่เจอนะแต่ว่าผมเคยเปิดชาร์ตหนึ่งอ่ะให้กับทุกคนดูอ่ะว่าถ้าธนาคารกลางหลายๆธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเหมือนกับมีตัวสัญญาณ future อ๋อนี่เจอแล้วผมจะถ้ามีสัญญาณ future ที่มันสเปะสปะกันไปอ่ะคำตอบเลยคือทองคำจะ perform นี่ผมเปิดให้กับทุกคนดูนี่นะครับคือเมื่อวานนี้ BOC ก็แอบแบบงงๆนะเฟดตอนนี้ higher for longer หรือเปล่ายังไม่ทราบ ECB เมื่อวานนี้ทุกคนแบบอ้าวเฮ้ยแล้วค่าเงินยูโรเป็นยังไงทุกอย่างเป็นยังไงมันดูแบบงงหมดนะครับพอเวลามันมีความไม่มั่นใจไม่แน่นอนไม่มีเสถียรภาพและไม่มีทิศทางของหลายๆธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเงินมันจะไปพักที่ทองคำนะครับทุกคน คุณจับตาดูดีๆเลยแล้วคุณลอง save chart นี้ไปผมไม่มีเวลาอธิบายตั้งแต่ปี 1976 นะแต่สังเกตได้เลยนะตั้งแต่สมัย speech ของอารันกรีนสแปน speech ของเบน เบอร์นันกี้การทำ QT การทำ QT หลักๆหนักปุ๊บยกเลิก QT repo เด้ง QE กลับมาแบบนี้ทุกคนบอกเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนะครับinflation peak ตอนราคาน้ำมันในปีสงครามต่างๆแบบนี้ housing bubble great recession ธนาคารกลางบอกเอาเฮ้ยเอายังไงดี นะครับตอนนี้มันจะเป็นภาพแบบคล้ายๆกันส่วนหนึ่งเลยคือหันขวาไปเฮ้ยเฟดมันยืนอยู่นี่ว่าแต่ BOC บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วยืนไม่ไหวแล้ว ECB บอกว่าเฮ้ยดูจากเงินเฟ้อก็ยังพุ่งขึ้นอยู่นะครับแล้วก็มี wage pressure กดอีกแต่ลดดอกเบี้ยนะครับทุกคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้ผมนั่งฟังคริสตินลากาดแถลงนะผมยังแบบคืองงอ่ะผมยังแบบงงๆอยู่เลยแล้วผมเชื่อว่าถ้าผมงงนะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะงงไม่ต่างกับผมอ่ะนะพอดีผมนั่งฟังวันก่อนนี่ใครนะ ทิฟนะครับทิฟนี่คือผู้ว่าการของ governor ของ BOC คริสตินลากาดคือของ ECB นะแล้วเดี๋ยวฟังพาเวลต่อในช่วงสัปดาห์หน้าเขาจะมีการประชุมต่อเนี่ยผมกำลังรู้สึกว่าตอนนี้3คนอ่ะแอบงงๆอ่ะ คือแบบเวลาเราดูมันก็ต้องดูทั้งมิติของตัวเราเองกับมิติของประเทศแบบคู่ค้าของเราเขากลัวเรื่องค่าเงินด้วยถูกไหม นะเพราะฉะนั้น จะลงก็ลงเลยไม่ได้เพราะจะลงก็กลัว ค่าเงินของตัวเองอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์แล้วกลัว import เงินเฟ้อเข้ามานะครับเสร็จปุ๊บลงปุ๊บอ้าวกลัวอีกพอเวลาลงแรงๆปุ๊บคิดว่าอสังหาจะคุมอยู่แล้วปรากฏถ้าดอกเบี้ยลงแรงๆปุ๊บอสังหาฟื้นขึ้นมาล่ะเงินเฟ้อพลิกขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินนโยบายการเงินจากครึ่งปีหลังปีนี้เป็นต้นไปผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่าระมัดระวังนิดนึงนะครับ สถานการณ์การเงินตอนนี้ผมกำลังจะบอกว่าแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับว่าวันจันทร์นี้อย่าพลาดรายการเรา ผมกำลังจะอธิบายภาพภาพหนึ่งของในสหรัฐอเมริกาให้กับทุกคนเห็นว่าตอนนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่นเรื่องเศรษฐกิจขาลงของทางสหรัฐอเมริกาแล้วส่งผลให้ bond yield ลงแล้วเป็นการคลายภาวะ tightening ซึ่งเป็นบวกต่อตลาดหุ้นซึ่งผมเล่นธีมนี้มาตลอด1ปีครึ่งที่ผ่านมาซึ่งมันได้ผลจาก correlation ที่ผมบอกว่าต้องเชียร์ให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาแย่และจะทำให้ดอกเบี้ยลงกับยิวลงแล้วหุ้นมันจะฟื้นแต่จากครึ่งปีหลังปีนี้เป็นต้นไปผมจะมีทฤษฎีใหม่ทฤษฎีหนึ่งมาให้กับทุกคนว่าแต่ถ้ามันแย่มากมันจะดูไม่ดีแล้วนะครับแต่ถ้ามันแย่มากมันจะดูไม่ดีแล้วนะซึ่งผมกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองกับการลงทุนของหุ้นโลก ซึ่งแนะนำว่าให้ติดตามกันในวันจันทร์หน้าถ้าใครสนใจสำหรับหุ้นต่างประเทศนะครับแต่วันนี้วกกลับมาให้ดูก่อนว่าผมนั่งอ่านสัญญาณของ3ธนาคารกลางผมเริ่มเห็นสิ่งแปลกๆออกมาแต่ผมบอกก่อนนะว่าผมเป็นนักกลยุทธ์ นักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์คนไทยผมอาจจะมีมุมมองของผมที่บางอย่างเนี่ยต่างประเทศอาจจะยังไม่ได้พูดถึง หรือบางประเทศอาจจะพูดถึงแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้เป็นกระแสใน Bloomberg CNBC อาจจะเป็นกระแสอยู่ในบล็อกเล็กๆที่ผมไปตามเขาแต่มีศักยภาพที่มีมุมมองต่อถูกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองเนี้ยผมจะมาพร้อมกับเหตุผลของผมว่าต้องระวังนิดหนึ่งนะว่าเดิมเราเชียร์ให้ เศรษฐกิจแย่ ให้ยิวลงให้หุ้นเด้งแต่ภาพแบบนี้มันไม่มีทาง last long ไปได้ตลอดเวลา จำไว้เลยนะ คือมันเล่นอยู่กับ cycle ว่าตอนนั้น QT QE ดอกเบี้ยอยู่ตรงไหนไม่ได้บอกว่าดอกเบี้ยตรงนี้ต้องเล่นแบบนี้ตลอดเวลาไม่ใช่นะครับแต่เพียงแค่ว่าในช่วงที่ผ่านมา1ปีครึ่งมันทำแบบนั้นได้แบบมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลแล้วหุ้นต่างประเทศตอบรับแบบนั้นเต็มๆแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไปผมมองว่าการปรับตัวลงมาของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นบวกมากเหมือน1ปีครึ่งที่ผ่านมา เป็นบวกอยู่แต่ไม่ได้เป็นบวกเหมือน1ปีครึ่งที่ผ่านมาแต่เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยแต่วันนี้เกริ่นให้ฟังเรื่องทองคำก่อนว่าทองคำมันจะมีโอกาสในการ perform ถ้าตอนนี้3ธนาคารกลางหลักของโลกอย่างเฟดอย่าง BOC ทางฝั่งแล้วก็ ECB เนี่ยเหมือนเริ่มแบบลวนๆข้างในนิดนึงแล้วว่าเอายังไงกันดีต่อ นะครับแล้วชาร์ตนี้มันจะ effective ขึ้นมานะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมเชื่อว่าทองคำส่วนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่คือจริงๆผมจำไม่ได้ผมเคยโชว์ชาร์ตนี้ในรายการไหนนะแต่คือเราผมไม่แน่ใจว่าผมโชว์ใน forward หรือเปล่าหรือผมไปโชว์ใน for fun หรือผมไปโชว์ ในช่องทางอื่นๆที่ผมออกไปสื่อออกสื่ออื่นๆนะแต่ไม่แน่ใจแต่ว่าชาร์ตนี้เป็นชาร์ตที่ถ้าใครดูเป็นแบบ cycle ของทองคำหลักๆนะทองคำจะ perform ตอน Central Bank เนี่ยแบบดำเนินนโยบายแบบแปลกๆนะครับ